ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน แล้วก็กลับมาเจอกันอีกครั้งเลยนะคะสำหรับการ vlog ในช่อง Archita Lifestyle ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่า 1 วันของชีเนี่ยชีทำอะไรกันบ้างค่ะ ตามไปชมกันเลยแล้วก็แต่งหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ซึ่งการแต่งหน้าในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นโทน everyday look เลย แต่ว่าแอบใส่คอนแทคเลนส์นิดนึงนะคะ ได้ดูหน้าสดใสมากขึ้น แล้วก็คิดว่าจะทำคลิป 7 วัน 7 ลุคก่อนนะคะ แล้วก็จะออกจากบ้านเลยค่ะ ไปด้วยกัน <laughs> แทนแล้วตอนนี้นะคะเราก็มาถึงโรงงานแล้วเรียบร้อยนะคะ มารับของเยอะมากๆเลย ก็ของทุกอย่างอยู่ในรถแล้วเรียบร้อยนะคะ ซึ่งต่อไปเนี่ยคิดว่าจะไปหาอะไรกินก่อนนะ เพราะว่าไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เช้าเลยนะคะ แล้วก็ค่อยไปงานของ NARS ค่ะ ไปกันเลย อาชีก็อยู่ตรงแยกพระราม 9นะ รถติดมากแยกนี้คือรถติดตลอดเลย หิวมากๆเลยนะคะ แล้วก็รถบรรทุกซะแล้วนะคะ บรรทุกที่เขียนคิ้ว แล้วนะคะสำหรับร้านที่เราจะมาทานในวันนี้ก็คือร้านอิชาโอะนั่นเอง จะเป็นอีกหนึ่งร้านที่แบบชีชอบมากๆเลยนะคะไปกินกันปึ๊บ อาหารมาแล้วนะคะ อันนี้เป็นอย่างแรกของเราก็คือ spicy salmon นะคะ น่ากินนะครับพี่ อันนี้ก็จะเป็นชื่อเมนูว่าแจ็คกี้นะคะ ซึ่งมันก็จะเป็นกุ้งที่เด็ดของที่นี่คือแบบซอสมันอร่อยมากนะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยเป็นซูชิแซนด์วิชนะคะ ซึ่งมันจะกรอบๆข้างนอก แล้วก็ข้างในอร่อยมาก และตอนนี้นะคะเราก็มาถึงเอ็มควอเทียร์แล้วเรียบร้อยค่ะชีก็เลยแวะเข้าห้องน้ำนะคะ แล้วก็เมื่อกี้มัดผมมา จะปล่อยผมก่อนเข้างานนะคะ เจอน้องไอลานะคะ น้องไอลาลูกพี่เป้วริธรนี่คุณแม่สวยมาก และหอบลงไวมาก น้องอารมณ์ดีอยู่ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงเอ็มโพเรียมแล้วค่ะ ก็มาที่งาน NARS นะคะ วันนี้เนี่ยเขาเปิดคอลเลกชันใหม่นะคะ นี่นะคะจะเป็นตัว NARS Charlotte ตัวนี้นะคะ ก็จะมีแบบตัวรองพื้นรุ่นใหม่ที่เขาบอกว่าเนื้อบางเบามากๆ แล้วก็จะมีทั้งหมด4สีด้วยกันนะคะ จะมีสี light สี fair สี medium แล้วก็ medium dark แต่ว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยชีใช้สี medium นะคะ นี่สีนี้เนี่ยแหละสีตรงกลางเลย มาเจอใครคะ เจอคุณแม่แม่ฟลอเรนซ์ลูมทำไม
อาชิตาสเตชันค่ะ
อ้าวทำไมวันนี้ไม่มัดผมยุ่งยุ่งข้างหลังอะพี่ปออ๋อ
เพิ่งสระผม
อ๋อโอเคโอเค
แล้วก็ไม่ได้ไดร์ผมด้วยดูดิ
ตอนนี้นะคะก็เสร็จจากงาน NARS เรียบร้อยค่ะ ต่อไปเนี่ยชีก็จะข้ามไปเอ็มควอเทียนะคะ แล้วก็ไปดูว่ามีตัวหนังอะไรให้ดูบ้างค่ะ ไปกันไปเดินเล่นกัน ก็ อยู่แล้ว เพราะว่าไม่มีรอบหนัง จะไปหา หลานๆนะคะบีน่าบานี่ กินตลอดที่ว่างนี้สีแดง โอ้ บานี่ มองกล้องอย่างเดียวเลยเหรอ ไปเที่ยวไหนมา
ไปเที่ยวอีทวิว
ไปเที่ยวอิสวิลมา
น่าจะลานจอดรถเฉยๆลูก
ได้ข่าวว่าไปเลื่อนรถเฉยๆ
ดู
อุ้ยบานี่มองกล้องไม่หยุดเลยอ่ะ นี่นะคะ แล้วตอนนี้เราก็มาถึงบ้านคุณแม่แล้วเรียบร้อยนี่ป้าโบค่ะ
อุ้มน้องลงมาแล้ว พาน้องลงมา
ป้าโบสักคิ้วค่ะ
สักคิ้ว
ปากก้า
โบหน้าสด
และคุณแม่ค่ะ โอ้โห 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 โอ้โห
โยนมาโยนมาโยนเร็วแรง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 
อ้าวโอ้บาร์นี่ไม่ยอมหลับเหรอคะ
หน้าถ้าเขาดม หน้าถ้าเขาดม
นี่ดูซ้ำ
บอกแล้วแค่น้องนี่ก็แสนวิว
ดูคุณนกเล็กนะคะ บาร์นี่เดี๋ยวจะเห็นตัวเองใน Archita Lifestyle ด้วยนะ ไปดูด้วยนะ ส่งเด็กๆเข้านอนแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยชีก็มาที่คริสตัลพาร์คนะคะ ว่าจะมาหาข้าวเย็นกินที่นี่แล้วก็กิน After You นะคะ เพราะว่าชีชอบมากินสาขานี้มากๆเลยค่ะ เปลี่ยนรองเท้าแล้วเรียบร้อยนะคะ <laughs> เดินสบาย คือจะบอกว่าไม่ทันจะได้ถ่ายเลยนะคะ แต่ว่ากินหมดแล้วค่ะ ก็มากินโอโตยะนะคะ แล้วตอนนี้อิ่มมาก ก็เลยคิดว่าจะไปหาไอติมกินนะคะ คงกิน After You ไม่ไหวแล้วแหละ อิ่มมากจริงๆ แล้วก็ดึกแล้วด้วย สรุปว่าได้กินอันนี้ค่ะ เป็นไอติมอีกหนึ่งอย่างที่ชีชอบกินมาก ชีก็ถึงบ้านแล้วเรียบร้อยค่ะเหนื่อยมากๆเลยนะคะเพราะว่าขนของพวกที่เขียนคิ้วอะไรเงี้ยขึ้นบ้านหมดเลยนะชีขอตัวไปพักผ่อนก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะบ๊ายบายนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยชีตื่นเช้ามาชีก็รีบไปแต่งหน้ากับเพื่อนเลยนะคะแล้วก็มีการไลฟ์ไปด้วยค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยชีก็อยู่กับป๊าป๊านะคะแล้วก็อยู่กับมาม่าด้วย อุ้ยมาม่ามัดแกะ ก็เดี๋ยวเราจะไปที่เอ็มควอเทียกันนะคะวันนี้เป็นวันเสาร์รถก็ติดนิดหน่อยแต่ไม่ติดมาก เมื่อกี้นี้มาม่าทำปิ่นโตให้ชีกินข้าวในรถด้วยนะคะเพราะว่าวันนี้แบบไม่ทันแล้วงานไฟไหม้มาก หมดเกลี้ยงเกลี้ยงจริงๆ อิ่มมากนะตอนนี้พร้อมที่จะไปช้อปปิ้งแล้ว แล้วก็พร้อมที่จะไปงานด้วยพร้อมไหมมะ
พร้อมค่ะ
ชีก็ถึงที่เอ็มควอเทียแล้วเรียบร้อยนะคะ ที่นี่เนี่ยเขามีโปรโมชั่นก็คือทุกวันเสาร์ของเดือนพฤษภาคมเนี่ยมันจะมีลดเยอะมากๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวช็อปเสร็จแล้วเดี๋ยวมาเจอกันค่ะ เนี่ยมันจะมีโซนตรงนี้นะคะที่แบบมันจะมีรถตลอดเวลาเลย แล้วแบบมีของดีเยอะมากๆเลยนะคะ ใส่ไปงานอะไรอย่างนี้ได้เลยเซ็กซี่ โอ้โห บอกเลยว่าเหนื่อยมากเลยนะคะวันนี้ช็อปจัดเต็มแต่ว่าไม่ได้มีแค่ของชีคนเดียวนะคะ มีของป๊าป๊ามามาด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะชีก็เลยขอมาเก็บของในรถนะคะแล้วเดี๋ยวจะไปหาอะไรกินกับคุณพ่อคุณแม่ตอนเย็นค่ะไป เก็บของดีกว่าเมื่อยมากเลยอะ
เออแล้วอะไรเสื้อผ้า โอ้เต็มไปหมดไม่รู้จะใส่
ตอนนี้ป๊าเป็นคนถ่ายกล้องนะคะท่าป๊าตลกมาก แล้วตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงร้านอาหารแล้วเรียบร้อยนะคะ กินอยู่แบบเดิมซ้ำๆเกฮาว ค่ะ เหนื่อยแล้วชอบพักกินบ้าง เมนูแรกของวันนี้นะคะ ก็คือซีซ่าสลัดค่ะ <laughs> อย่างที่สองนะคะก็คือก๋วยเตี๋ยวห่อเดี๋ยวชีจะสาธิตวิธีการห่อให้ต้องเอาแป้งมาก่อน ใส่หมูลงไปก็ใส่น้ำจิ้ม เมนูอย่างที่3ของเรานะคะก็คือบูเชต้าค่ะเป็นคนที่ชอบทานแป้งมากค่ะซึ่งอันนี้มันแบบแป้งเน้น และเมนูอย่างสุดท้ายนะคะก็คือผัดไทยอร่อย
ทานข้าวเสร็จแล้วแล้วก็มากินน้ำต่ออันนี้มันเป็นน้ำเมลอนอะไรสักอย่างนะที่ดีเดลูก้าเนาะลองชิม
มันมีพุดดิ้งอะไรด้วยอ่ะ
อร่อยหนึบหนึบ
อร่อยอร่อยดี ป๊าป๊าดูอะไรครับ
นี่อะไร
เฮ้มาม่าตลกอ่ะ ช่วงนี้มาแต่งหน้าน่ารักจัง วันนี้ได้เสื้อมา1ตัว แล้วก็ได้เสื้ออีกเพียบเลยนะคะตอนนี้ถึงเวลากลับบ้านแล้วค่ะ ไปครับ
กลับบ้าน
ถึงบ้านแล้วเรียบร้อยนะคะซึ่งเห็นเลยว่าชีไปเปลี่ยนชุดมานะเพราะว่าเดี๋ยววันนี้นะคะชีจะไปงานวันเกิดของพี่เจนเมคอัพต่อนะคะอาจจะไม่ได้ถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะวันนี้เนี่ยชีก็ต้องขอจบการ vlog ไว้เพียงเท่านี้เนาะฝากติดตามกันด้วยนะหรือว่าตอนนี้เนี่ยชีมีช่องใหม่แล้วนะคะก็คือช่อง Unbox with Achi นะคะก็สามารถกด subscribe กันได้เลยนะคะซึ่งช่องนั้นเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับการแกะกล่องพัสดุต่างๆนะซึ่งตอนนี้เนี่ยชีก็มีที่อยู่แล้วด้วยค่ะยังไงก็เจอกันได้ใหม่นะบ๊ายบาย